ดาวเคราะห์ทุกดวงในระบบสุริยะกำลังเรียงแถวกันอย่างช้าๆ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ และดาวเนปจูนกำลังจะเรียงกันเป็นเส้นตรง เหตุการณ์นี้เรียกว่าขบวนพาเหรดดาวเคราะห์ เกิดขึ้นทุกๆ 176 ปี ครั้งสุดท้ายที่สิ่งนี้เกิดขึ้นก็เมื่อเกือบ 40 ปีที่แล้ว และเป็นโอกาสที่ดีในการสำรวจดาวเคราะห์ทั้งหมดเหล่านี้ในคราวเดียว เมื่อวันที่ 20 สิงหาคมปี 1977 ผู้คนหลายพันคนรวมตัวกันนอกศูนย์อวกาศเคนเนดีของนาซา พวกเขามาเป็นพยานในการเปิดตัวภารกิจอวกาศที่ทะเยอทะยานและห่างไกลที่สุดในประวัติศาสตร์ 5 4 3 2 1 ติดเครื่อง ปล่อยจรวดไททันออกจากโลกและออกจากชั้นบรรยากาศ ทันทีที่จรวดไปถึงอวกาศ มันก็ปล่อยยาน Voyager 2 ซึ่งเริ่มการเดินทางของมัน ยานประกอบด้วยบัสสูง 0.47 เมตร และกว้างเกือบ 1.8 เมตร ด้านบนมีเสาอากาศกลมกว้าง 3.66 เมตร อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ติดตั้งอยู่บนบูมที่ยื่นออกไปด้านนอก 2.5 เมตร เมื่อวันที่ 5 กันยายน ปี 1977 ยาน Voyager 1 ซึ่งเป็นยานอวกาศที่เหมือนกันได้ออกจากดาวเคราะห์บ้านเกิดของเรา มันส่งภาพโลกและดวงจันทร์มาให้เรา ในไม่ช้ามันก็แซงยาน Voyager 2 ซึ่งถูกปล่อยออกไปเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน นั่นเป็นสาเหตุที่ยานสำรวจลำที่ 2 มีชื่อเป็นหมายเลขหนึ่ง และการเดินทางผ่านอวกาศอันมืดมิดก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อ 5 มีนาคม ปี 1979 ห่างจากโลกประมาณระยะทางระหว่างโลกดวงอาทิตย์ 4 เท่า ยาน Voyager 1 เข้าใกล้ดาวพฤหัสบดี และเตรียมอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์เพื่อสำรวจดาวเคราะห์ ยานมีอุปกรณ์นับ 10 ชิ้น รวมถึงระบบกล้อง 2 ตัว พร้อมเลนส์มุมกว้างและเลนส์แคบ เพราะงั้นมันจึงถ่ายภาพดาวเคราะห์ความยาวแบบเต็มได้ด้วยกล้องมุมกว้าง เช่นเดียวกับภาพถ่ายระยะใกล้ของสถานที่เฉพาะบนดาวเคราะห์ดวงนี้ และจากดาวบริวารของมัน ยานยังมีระบบวิทยาศาสตร์วิทยุเพื่อประเมินองค์ประกอบบรรยากาศ น้ำหนักและสนามโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ที่มันเจอ สเปกโตรมิเตอร์อินฟราเรดและอัลตราไวโอเลตช่วยวัดรังสีและอุณหภูมิที่ตามนุษย์มองไม่เห็น มันใช้เซ็นเซอร์ต่างๆ เพื่อตรวจสอบรังสีคอสมิก ยาน Voyager 1 เป็นยานแรกที่ค้นพบภูเขาไฟนอกโลก มันอยู่บนดาวบริวารของดาวพฤหัสบดี ไอโอ มีภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่หลายสิบลูกที่ปล่อยลาวาออกมาอย่างต่อเนื่อง จากนั้นยานก็เล็งกล้องไปที่จุดแดงใหญ่ นั่นเป็นวิธีที่ผู้คนได้เรียนรู้ว่ามันเป็นพายุที่มีลักษณะคล้ายพายุไซโคลนขนาดยักษ์ที่ไม่เคยหยุดนิ่งตลอดประวัติศาสตร์ของการสังเกตดาวพฤหัสบดี นอกจากนี้ยังเป็นครั้งแรกที่มีการตรวจพบฟ้าผ่านอกโลกของเรา และในสเปกตรัมที่มองไม่เห็น ยาน Voyager 1 สังเกตว่า Io ทำตัวเหมือนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำหรับดาวพฤหัสบดี ไอออน ซึ่งเป็นอนุภาคที่มีประจุจะบินเข้าหาดาวแก๊สยักษ์อย่างต่อเนื่อง กระแสไฟฟ้านี้มีค่า 5 ล้านแอมป์ ในไม่ช้ายาน Voyager 1 ก็เดินทางต่อไป 5 เดือนต่อมายานโวเอเจอร์ 2 ก็เข้าใกล้ดาวพฤหัสบดีด้วยเช่นกัน ดาวแก๊สยักษ์ดวงนี้มีวงแหวนอยู่รอบๆ แต่ไม่เหมือนกับของดาวเสาร์ วงแหวนของดาวพฤหัสบดีประกอบด้วยฝุ่นเป็นส่วนใหญ่ เมื่อดาวบริวารหินของดาวเคราะห์ชนกัน พวกมันได้กลายเป็นเศษเล็กเศษน้อย เศษซากนี้ค่อยๆ กลายเป็นฝุ่นละเอียด จากนั้นยานโวเอเจอร์ 2 ก็มาถึงยูโรปา ดาวบริวารดวงนี้ปกคลุมไปด้วยเปลือกน้ำแข็งอย่างสมบูรณ์ และข้างใต้นั้นอาจมีมหาสมุทรเหลวที่ซึ่งมีสิ่งมีชีวิตดำรงอยู่ได้ ยานโวเอเจอร์ 2 เป็นยานแรกที่จับภาพรอยร้าวในเปลือกน้ำแข็งของยูโรปาได้ขณะบินใกล้ไอโอ ยานโวเอเจอร์ 2 ค้นพบว่าภูเขาไฟ 6 ลูกบนพื้นผิวของมันยังคงปะทุอยู่ นี่หมายความว่าช่วงเวลาของการปะทุของภูเขาไฟเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นเวลานานหลายเดือน ยานสำรวจอวกาศทั้งสองโคจรรอบดาวแก๊สยักษ์หลายครั้งแล้วพุ่งไปในอวกาศ การใช้แรงโน้มถ่วงแบบนี้ทำให้พวกมันได้เคลื่อนที่ได้เร็วมากขึ้น และประหยัดเชื้อเพลิงสำหรับการเดินทาง เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน ปี 1980 ยานโวเอเจอร์ 1 ได้เดินทางไกลจากบ้านเป็นระยะทางระหว่างโลกดวงอาทิตย์ 8 เท่า ยานสำรวจอวกาศมาถึงดาวเสาร์ค้นพบดาวบริวารดวงใหม่ 3 ดวงของดาวแก๊สยักษ์ แอตลาส โพรมีเทียส และแพนโดรา สิ่งนี้พิสูจน์ทฤษฎีที่ว่าดาวบริวารเหล่านี้ช่วยรักษาวงแหวนของดาวเคราะห์ให้อยู่ในแนวเดียวกัน มันกลายเป็นว่าวงแหวนของดาวเสาร์มีน้ำแข็งไม่เหมือนกับดาวพฤหัสบดี ยานโวเอเจอร์ 1 ไปยังไททัน ดาวบริวารที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์ มันใหญ่กว่าดวงจันทร์ 50% และยังมีชั้นบรรยากาศอีกด้วย มันเป็นสถานที่แห่งเดียวในระบบสุริยะนอกเหนือจากโลกที่มีการพิสูจน์ว่ามีน้ำที่เป็นของเหลวอยู่จริง นั่นเป็นเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์ไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้ของชีวิตที่นั่น จากนั้นก็ถึงเวลาสำหรับการเปลี่ยนทิศทางด้วยแรงโน้มถ่วงอีกครั้ง ยานโวเอเจอร์ 1 พุ่งออกจากวงโคจรของดาวเคราะห์อีกครั้ง คราวนี้มันเล็งขึ้นไปเทียบกับแนวขบวนพาเหรดของดาวเคราะห์ เกือบ1 ปีต่อมา ยานโวเอเจอร์ 2 ก็มาถึงที่นั่น มันบินผ่านดาวเคราะห์บริวารน้ำแข็งหลายดวงของดาวเสาร์ สมมติว่านานมาแล้ว ดาวบริวารเหล่านี้ชนกัน และกระแทกก้อนน้ำแข็งก้อนใหญ่และหินออกจากกัน เศษซากนี้โคจรรอบดาวเสาร์ชนกันและค่อยๆ แตกเป็นฝุ่น ซึ่งประกอบด้วยน้ำแข็งและหิน นี่คือการเกิดวงแหวนที่มีชื่อเสียงของดาวเสาร์ มีการเปลี่ยนทิศทางด้วยแรงโน้มถ่วงอีกครั้ง และยานโวเอเจอร์ 2 ก็ออกเดินทางไปยังดาวแก๊สยักษ์ดวงต่อไป 5 ปีต่อมา มันมาถึงจุดหมายปลายทางโดยอยู่ห่างจากโลกของเราเป็นระยะทางระหว่างโลกดวงอาทิตย์ 17 เท่า นี่เป็นครั้งแรกที่วัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นเข้าใกล้ดาวยูเรนัส ยานโวเอเจอร์ 2 พบดาวบริวารใหม่ 11 ดวงที่นั่น ยานยังพบว่าดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ที่เย็นที่สุดในระบบสุริยะ อุณหภูมิของมันคือ -213 องศาเซลเซียส ซึ่งหนาวกว่าอุณหภูมิที่ขั้วโลกใต้ถึง 4 เท่า ในขณะนั้นเครือข่ายอวกาศห้วงลึกได้รับการทดสอบบนโลกเป็นครั้งแรก มันคือเครือข่ายกล้องโทรทัศน์วิทยุทั่วโลก พวกมันเล็งไปที่จุดใดจุดหนึ่งบนท้องฟ้า เพื่อสร้างการสื่อสารกับวัตถุที่อยู่ไกลสุดขั้ว กล้องโทรทัศน์เหล่านี้รับสัญญาณจาก Voyager 1 และ 2 ได้สำเร็จ 25 สิงหาคมปี 1989 ยาน Voyager 2 เดินทางเป็นระยะทางเท่าระยะทางระหว่างโลกดวงอาทิตย์ 23 เท่า และมาถึงดาวเนปจูน นี่เป็นครั้งแรกที่ผู้คนได้รับภาพดาวเคราะห์สีฟ้าดวงนี้จากระยะใกล้เช่นนี้ ยานสำรวจพบดาวบริวารใหม่ 6 ดวงที่นั่น และยังถ่ายภาพวงแหวนของดาวเคราะห์ดวงแรกได้อีกด้วย จากนั้นวิศวกรจึงปิดกล้องของยานเพื่อประหยัดพลังงานสำหรับคอมพิวเตอร์หลัก และอุปกรณ์ที่ใช้วัดสุริยะและลมในอวกาศ ยาน Voyager 2 ออกจากดาวเนปจูน และมุ่งหน้าสู่ห้วงอวกาศ นั่นเป็นเหตุผลที่ไม่จำเป็นต้องใช้กล้องอีกต่อไป ไม่กี่เดือนต่อมา ยาน Voyager 1 ก็ได้ส่งภาพสุดท้ายกลับมายังโลก มันคือภาพครอบครัวของระบบสุริยะทั้งหมดของเรา ทุกจุดสีซีดคือดาวเคราะห์ คุณแทบจะไม่เห็นโลกในรูปเลย หลังจากนั้นมันก็ปิดกล้องเพื่อประหยัดพลังงาน นี่คือจุดเริ่มต้นของภารกิจระหว่างดวงดาวสำหรับยาน Voyager 1 เป็นเวลา 15 ปีที่ยาน Voyager 1 ได้บินไปยังขอบของระบบสุริยะ เมื่อวันที่ 16 ธันวาคมปี 2004 ยานได้ผ่านกำแพงกระแทก นี่คือจุดที่ลมสุริยะค่อยๆช้าลงและร้อนขึ้นหลังจากชนกับลมในอวกาศ ยานอวกาศทนต่อการทดสอบนี้ได้และเดินทางต่อไป ในปี 2007 ยาน Voyager 2 ได้ข้ามพรมแดนเดียวกัน ณ จุดนั้นตัวเซ็นเซอร์บันทึกอุณหภูมิประมาณ 130 องศาเซลเซียส แต่ยานสำรวจต้านทานมันได้ และเดินทางต่อไปในจักรวาลอันมืดมิด ยาน Voyager ทั้งสองเคลื่อนตัวผ่านอวกาศระหว่างดวงดาวไปในทิศทางที่ต่างกัน พวกมันค้นพบว่าเฮลิโอสเฟียร์ซึ่งเป็นฟองอากาศจากลมสุริยะนี้ไม่ได้กลมอย่างสมบูรณ์ แต่เป็นเหมือนรูปไข่มากกว่า 25 สิงหาคมปี 2012 ยาน Voyager 1 กลายเป็นวัตถุแรกที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อเข้าสู่อวกาศระหว่างดวงดาว ปัจจุบันยังเป็นวัตถุประดิษฐ์ที่อยู่ห่างไกลที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์อีกด้วย เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน ปี 2018 ยาน Voyager 2 ก็ออกจากระบบสุริยะเช่นกัน ยานสำรวจทั้งสองยังคงเดินทางต่อไปในห้วงอวกาศ ตอนนี้ยาน Voyager ทำงานมา 44 ปีแล้ว ยาน Voyager 1 เดินทางเป็นระยะทางระหว่างโลกดวงอาทิตย์ 153 เท่า และเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็ว 61,155 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาประมาณ 300 ปี ยานสำรวจจะไปถึงเมฆออส นี่เป็นบริเวณสมมุติฐานรอบๆระบบสุริยะ ซึ่งไม่มีอะไรเลยนอกจากดาวเคราะห์น้อยและก้อนน้ำแข็ง นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าพวกมันจะไปถึงดาวฤกษ์ที่ใกล้ที่สุดในอีก 40,000 ปีข้างหน้า บางทีสักวันหนึ่งยาน Voyager ทั้งสองจะเข้าสู่ระบบดาวเหล่านี้ และสำรวจดาวเคราะห์ที่ไม่รู้จัก อาจมีดาวเคราะห์ที่นั่นที่ดูเหมือนดาวเคราะห์ของเรา ยานสำรวจค้นพบอารยธรรมอันชาญฉลาดได้ที่นั่น ด้วยเหตุนี้ Voyager แต่ละลำจึงมีแผ่นเสียงทองพร้อมข้อความในนั้นมี 115 ภาพ ในนั้นมีระบบตัวเลขของเรา แผนที่ของระบบสุริยะและรูปภาพของดาวเคราะห์ แผนภาพ DNA ของมนุษย์ ภาพคนและภูมิทัศน์จากโลก นอกจากนี้ยังมีคำทักทายในภาษาต่างๆของโลกถึง 55 ภาษา รวมทั้งภาษาที่เก่าแก่ที่สุดและใหม่ล่าสุด นอกจากนี้ยังมีเพลง 90 นาทีจากทั่วทุกมุมโลก ยาน Voyager ยังพกอุปกรณ์สำหรับเล่นเสียงเหล่านี้ด้วย หากอารยธรรมอื่นได้รับแผ่นเสียงนี้ นักวิทยาศาสตร์ถอดรหัสข้อมูลได้ทีละขั้นตอน แล้วอารยธรรมนั้นอาจตัดสินใจมาเยี่ยมเราอย่างเป็นมิตร แต่พวกเขาจะต้องมีการเดินทางที่กล้าหาญแบบเดียวกับของยาน Voyager หลายสิบปีแสงผ่านอวกาศมืดมิด แล้วข้ามพรมแดนของระบบสุริยะ และสุดท้ายบินผ่านดาวเนปจูน ดาวยูเรนัส ดาวเสาร์ ดาวพฤหัสบดี ดาวอังคาร และแถบดาวเคราะห์น้อย ไปยังดาวเคราะห์น้อยสีฟ้า เราได้แต่หวังว่าผู้คนจะก้าวหน้าพอที่จะต้อนรับพวกเขา